สวัสดีค่ะพี่น้องช่องเจ้เดือนแยกข้าวหลาม Officail ค่ะ วันนี้มาตำส้มจ้ะพี่น้อง ตำส้มตำไม่ใส่กระเทียมเลยจ้ะ ไม่ต้องตำพริก ให้มันไอ้นั่นมาก ใส่ปลาร้า นี่จ้ะพี่น้องเอา ใส่มะเขือเทศ มะเขือเทศมะนาว น้ำปลา นี่ปลาร้าจ้ะพี่น้องปลาร้าขวด ใส่ผงนัว นี่ผงนัว น้ำตาล น้ำตาลนิดหน่อย เพราะบ้านเราก็กินน้ำตาล <laughs> ช่างใหญ่ไม่กินน้ำตาล ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ใส่มะละกอลงไป นี่จ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บไหมเนี่ย เสร็จเรียบร้อย เอาปลั๊กไฟมาอุ่นไส้กรอกไหมช่างใหญ่ ไม่ต้องตำเยอะพี่น้อง ตำเยอะมันไม่แซ่บ เมนูส้มตำ ส้มตำรสเด็ด ผักสด ผักสดแก้มมีนี่จ้ะพี่น้อง หมากกระเจี๊ยบ บำรุงสุขภาพได้ ไม่ต้องต้มจ้ะพี่น้อง กินสดสด นี่ไส้กรอกยังบ่ได้ทอดจ้ะพี่น้อง ไอชมพู่หวาน <laughs> ว่าแต่ลิตวนจะกินให้มันแล้วซื้อเดียวมัน เพี่ย บ่กินน้ำเย็นไม่ค่อย
ไม่เย็นหรอก
กินน้ำเย็น
ผมเลยก็บ่ซื้อกินให้กันเนี่ยนะ
กินน้ำเย็นแล้ว กินให้มันแล้วซื้อเด็ดดิ กินเทื่อละสามคำเด็ด เอาสายไฟมาทอดไส้กรอกอุ่นไหม กินชมพู่ไหมนะ
โอ้ย